สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับผมหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แนวสันเขื่อนของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตรงช่วงหมู่บ้านของผมนะครับ ซึ่งทางซ้ายจะเป็นพื้นที่ของเขื่อนนะครับ ส่วนทางขวา มือจะเป็น โฉนดที่ดินของชาวบ้านนะครับ ในหมู่บ้าน นะครับ นี่คือเส้นทางที่ผม นำวัวไปไล่ทุ่งนะครับ ที่นาเขื่อนนะครับ ที่ผมเรียกนาเขื่อนเพราะว่ามันอยู่ในเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละครับ ตอนนี้สถานการณ์น้ำก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ น้ำมัน ประมาณ 53-54%แล้วนะครับ ของเขื่อน ซึ่ง มันจะท่วมนาตรงจุดที่ผมเอาวัวข้ามไปไล่ทุ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถเอาวัว ออกไปไล่ทุ่งตรงจุดนาเขื่อนได้แล้ว นะครับ สถานการณ์น้ำปีนี้ถือว่าดีมากนะครับ ดีสุดๆเลยนะครับ ผมก็ดีสำหรับผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องฆ่าหญ้าเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำท่วมปั๊บนี่หญ้า อะไรต่างๆนี่มันจะตายหมดนะครับ การทำนาปีหน้ามันก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการกำจัดหญ้านะครับ ส่วนหญ้าที่ผมปลูกเอาไว้เป็นหญ้าเลี้ยงวัวตรงจุดที่ผมเลี้ยงวัวประจำมาประมาณ3ไร่ตรงนั้น มันไม่มีผลนะครับ ถ้าน้ำท่วมว่ายิ่งน้ำท่วมมันก็จะยิ่งงอกขึ้นมา แล้วก็สวยขึ้นมากด้วยนะครับ เวลาเราเอางัว ไปเลี้ยงตอนที่น้ำมันลงนะครับงัวจะมีหญ้ากินแบบเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสันขอบเขื่อนของอุบลรัตน์นะครับ จะเห็นว่ามันจะสูงมากนะครับ สูงประมาณ 10 เมตรได้เลยนะครับ ประมาณ 10 ถึง 15 เมตรได้เลยนะครับ เป็นขอบสันเขื่อนนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นนานะครับ เป็นนา เป็นพื้นที่ ที่ทำนาแล้วก็ทำอะไรต่างๆ เป็นพื้นที่เช่าของเขื่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์น้ำตอนนี้ก็ถือว่าดีเลยครับ น้ำเริ่มมีนะครับ น้ำมีอย่างนี้ผมก็ไม่เป็นห่วงนะครับ ไม่ซีเรียสครับ เพราะว่า ทุกคนเขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ชาวบ้านเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว นะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงที่ร่องของนา นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมาน้ำท่วมจะไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลต่อการ ทำนาแล้วนะครับ ทุกคนคือเขารู้กันอยู่แล้วครับว่าช่วงนี้น้ำจะมาเวลาฝนตกเยอะๆนะครับ แล้วหน้าฝนนะครับณพื้นที่ตรงจุดนี้น้ำจะท่วมนะครับ ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าทุกคนก็เตรียมพร้อมในการรับมืออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าน้ำท่วมมันก็ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ซีเรียส แล้วเขาชอบด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะมากับตะกอนนะครับ ตะกอนดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ช่วยฆ่าหญ้าไปในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเขาชอบครับ ผมก็ชอบนะครับ นี่คือแนวสันเขื่อนนะครับ ตรง นาของผมจะเป็นนาทิวยูคานะครับ ตรงแถบนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำก็ ท่วมไปแล้วประมาณถ้าดู จากสายตาเนี่ยก็ประมาณ3 ไห่ 4 ไห่แล้วครับ ประมาณ5 ไร่แล้วนะครับ ประมาณ5 ไร่แล้ว นะครับ ซึ่งด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนู้นมันยังไม่ท่วมนะครับ ที่จริงแล้วก็ยังสามารถที่จะเอางัวไปกินได้ แต่ทีนี้ มันข้ามถนนไม่ได้นะครับ มันข้ามตรงจุดที่น้ำท่วมตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถเอางัวไปได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อน้ำขึ้นนะครับ พวก สัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับ มันก็จะหนีน้ำขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องอันตรายมากนะครับ ที่จะเอางัวไปเลี้ยงตรงริมแม่น้ำตรงริมน้ำขังที่มันเพิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายนะครับ ผมก็เลยไม่อยากเสี่ยง นะครับ ตอนนี้พายุเพิ่งพัดเข้ามาในบริเวณจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ยัง คือเพิ่งจะออกไปเมื่อตอน หัวนะครับหมายถึงหัวจุดศูนย์กลางนะครับ เพิ่งจะออกไปเมื่อตอนเที่ยงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงตอนบ่ายแล้วนะครับ ช่วงเย็นแล้วล่ะไม่ใช่บ่ายนะครับ มันก็ยัง มีเขาเรียกอะไรนะอิทธิพลของพายุอยู่นะครับถ้าเกิดสังเกต มัน เมฆมันจะลอยจากทิศตะวันออกนะครับ ไปทาง ทิศตะวันตกนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เมฆจะเงียบนะครับ จะเงียบสนิทเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางพายุนะครับ แต่ในขณะเดียวกันฝั่งนี้นะครับ เมฆมันจะลอยอยู่ นะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นขอบของพายุ ครับ ก็เอามาให้ดูนะครับสถานการณ์น้ำว่ารอบนี้ผมต้อง หาหญ้าให้งัวกินนะครับ ประมาณใช้เวลา ช่วงนี้มันจะมีกินเวลาประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนถึง3 เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่มันจะท่วมนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำบากมากนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวในกรณีที่ไม่ได้ เตรียมหญ้านะครับ ไว้สำรองในกรณีที่ น้ำท่วมนะครับ ซึ่งหลายคนเขาก็ รู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ปีนี้พอดีผมเพิ่งทำที่นะครับ แล้วก็ วางผัง เรื่องของแปลง เกษตรใหม่นะครับ ก็เลยมันมีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนของการปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ ถูกปรับไปด้วยนะถูกปรับพื้นอะไรต่างๆนะครับ แล้วขุดบ่อด้วยมันก็เลยทำให้ปีนี้ผมไม่มีหญ้าที่ปลูกไว้สำหรับเลี้ยงวัว มากเท่ากับปีที่แล้วนะครับ มันก็เลยลำบากนิดนึงนะครับ ที่จะต้องหาหญ้ามาให้งัว หรือไม่ก็ต้องพางัวไปกินหญ้านะครับ ก็แล้วแต่กรณีนะครับ ซึ่ง จุดนี้ก็เป็นจุดที่ผมพางัวมาเลี้ยงนะครับ แต่ว่ามันมาวันเดียวมันก็หมดแล้วเพราะว่างัวมันเยอะนะครับ ส่วนนาเขื่อนก็ยังไปไม่ได้ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็พามาชมนะครับ พามาชมบรรยากาศและก็สถานการณ์ของน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ปีนี้ครับ ถือว่าดีมากนะครับ ที่จริงแล้วผมก็อยากให้มันท่วมนะครับ <laughs> ใจจริงนะครับ แล้วก็ มันทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับทำเกษตรได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็ต้อง ดูธรรมชาตินะครับว่ามันจะมี ธรรมชาติมันจะรังสรรค์ให้ยังไงนะครับ เราไม่สามารถที่จะควบคุมธรรมชาติได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ โอเคครับ นี่ก็มาทักทายนะครับ คลิปที่ ไม่ได้ถ่ายกันนานแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงจังหวะที่ ฝนมันตกแล้วก็ฟ้าลงนะครับ ฟ้าลงผมก็ไม่กล้าที่จะเอา เครื่องมืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาออกมานอกพื้นที่หรือว่าออกมาในที่โล่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมเคยถ่ายช่วงแรก ๆ แล้วฟ้ามันลงใกล้ๆเลยนะครับ ตั้งแต่นั้นผมก็เลยไม่กล้าครับ ไม่กล้าที่จะเอา มือถือเอาอะไรต่างๆ เนี่ยที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มา ถ่ายทำนะครับ ก็ต้องขออภัยกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ว่ารอบนี้ ออกคลิปช้านะครับ แล้วไว้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ